ถือว่าเกือบดีใช้คำว่าเกือบดีเพราะว่าตอนแรกก็คุมมาประมาณสัก3ยกยก2ยก3ต้องยอมรับจริงๆนะครับว่าเตะเข้าไปมันไม่สะทกสะท้านนะครับ เดินทำมาแล้วไม่สะทกสะท้านเท่าไหร่ครับ เดี๋ยวรอดูตรงนี้ดีกว่าสักพักหนึ่งนะ มี สวัสดีครับสวัสดีครับเดี๋ยวพาไปดูนะครับตอนนี้ก็นักมวยเข้าไป แต่งตัวอยู่แล้วก็ผู้ชนะก็กำลังมาครับ หลังเกมคู่ที่2ครับของศึกอมรินทร์ซุปเปอร์ไฟท์ครับ มาแล้วครับผู้ชนะครับเอ็กซ่าครับ <coughs> นี่ครับ งานโกยโกยมากนะครับ มา เดี๋ยวไปคุยกันด้านนอกนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้คนแพ้แล้วก็ยินดีกับคนชนะครับมีความเห็นยังไงก็คอมเมนต์กันเข้ามาครับมวยคู่นี้ถ้าใครได้ดูอยู่นะ ก็ในช่วงต้นๆแดงก็ถอยนะครับ ถอยรอจังหวะตั้งรับดักเตะนะครับ พูดในเรื่องของ อีกหนึ่งฝั่งนะจริงๆมวยคู่นี้ก็เป็นมวยสไตล์บู๊กันทั้งคู่นะครับ มวยบู๊กันทั้งคู่นะครับ คือวันนี้เหมือนถ้าพูดก็เหมือนลืมเอาหมัดมานะครับแต่จริงๆเขาวางแผนมาอย่างนี้นะเพราะว่าทำแล้วผมดูแดงทำน้ำเงินไม่เจ็บเลยนะ ผมดูแดงทำน้ำเงินไม่เจ็บนะ น้องชายสวัสดีครับ เป็นไงบ้างเกมวันนี้
ก็ เจ็บขามาครับ
เจ็บขาช่วงต้นๆเหรอ
ครับ
ดูเกมจริงๆเราก็ทำเขาแทบจะอยู่ฝ่ายเดียวเลยเพราะเราเดินทำ
ครับ
วางแผนมาจะเดินอยู่แล้วไหมตอนแรก หรือว่าเขาไม่เดินเราเลยเดิน
ปีซื้อหมดเลย
เขาไม่เดินผมไม่เดิน
เขาไม่เดินเราก็เดินเพราะจริงนึกว่าจะแลกกันด้วยซ้ำนะมวยคู่นี้นะเขาออกมาตั้งรับวางเกมถอยเนี่ย
ครับ
เราก็เดินใส่เลยเป็นไงบ้างอาวุธคู่ต่อสู้
ครับ ก็หนักครับ
หนักอยู่นะเตะขา
เตะขา
แล้วมาต่อยหมัดช่วงท้ายนี่โดนอะไรเนี่ย
ครับ โดนศอกครับ
โดนศอกเข้าไป
ครับ
นะครับน้ำหนักนี้เป็นไงบ้าง
ก็ ทำได้ครับนิด
น้ำหนักนี้โอเคเลยนะ
ก็
ทำได้ครับแต่การเตรียมตัวเราไม่เท่าไหร่ครับเพราะว่ารู้ตัวอาทิตย์เดียว
กันตัวเท่าไหร่ครับ
ครับผม
ครับผม
ก็ไฟนี้เต็ม10ให้เท่าไหร่ให้คะแนนตัวเองหน่อย
สองครับสอง
<laughs> 2 เอางี้เอาฝาก FC แฟนคลับหน่อย
ก็ ช่วยฝากติดตามผมนะครับเป็นกำลังใจด้วยครับ
ครับผม โอเคขอบคุณมากครับ นี่ครับทีมงานนะครับก็มาโอ้โหต้องบอกว่าน่าจะ ราคาดีอยู่นะพี่
ครับผมมีท่านสจดันราคาช่วยครับก็เลยโอเคหน่อยครับ
ครับผม ถ้าใครอยู่ในเวทีก็ทราบบรรยากาศนะครับมาเตะมาเตะมานะครับ ถอยตั้งรับนะครับแองก็ถอยออกเตะมาน้ำเงินเดินเข้าหาก็สาดแข้งไปมันหนักนะครับ เตะเข้าลำตัวแต่ละดอกผมก็โอ้ผมก็ยอมนะครับเจ็บจริงครับ
ปกติก็เรียกว่าไม่ไรครับ
เดี๋ยวรอดูหลังเกมคู่ต่อไปนะครับคู่ต่อไปเป็นรองคู่เอกนะครับ ตอนแรกก็ชิงกันอยู่ประมาณสักถึงยก3อ่ะยก4ก็ยัง ยก4ปลายๆใช้คำนี้ยก4ปลายๆนะครับ ยก4ปลายๆรู้เรื่องนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเจอกันหลังเกมคู่ต่อไปนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวดูหลังเกมคู่ต่อไปครับ